มาสิหยุนเฟิง อ่า
ฮะ
อ่าเป็นพลังที่งดงามเหลือเกิน
เออ เออ อาจารย์ นี่อาจารย์กำลังดูดกลืนตบะของข้าเหรอ
หยุนเฟิงเจ้าน่าจะเข้าใจความทุกข์ทรมานของอาจารย์ดีถ้าได้เจ้ามาเป็นเตาหลอมแล้วล่ะก็อาจารย์ถึงจะผ่านด่านสุดท้ายนี้ไปเข้าสู่ขั้นอู่หวังได้
สมแล้วที่เป็นอาจารย์ของข้า ข้าเองก็คิดแบบเดียวกัน
ฮะนี่เจ้า
เฮ้ย <laughs> อาจารย์ก็แก่มากแล้ว ต่อให้เข้าสู่ขั้นอู่หวังก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกแต่ข้ายังหนุ่มยังแน่น อาจารย์ยกตบะทั้งหมดนั่นให้ศิษย์จะดีกว่า
หยุนเฟิงแก แกนะแก แกทำได้ยังไงแกย้อนใช้ข้าเป็นเตาหลอมเหรอ
<laughs> อาจารย์คนดีของข้า คิดไม่ถึงเลยละสิว่ามรดกของราชาดาบจะมีวิธีนี้อยู่พอดี
หยุนเฟิงไม่ปล่อยปล่อยอาจารย์ไป หยุนเฟิงแกกล้าทำกับอาจารย์ตัวเองได้ลงคอแกทำแบบนี้สำนักห้าวเทียนไม่วันปล่อยแกไว้แน่
<laughs> เมื่อไรที่ข้าได้เป็นอู่หวังสำนักห้าวเทียนในสายตาของข้าก็ไม่ต่างจากก้อนขี้หมาหรอก
หลียุนเฟิงแกทำอย่างนี้ไม่
ตายซะ
อ้าอ้า ข้าข้าข้า ข้าข้าไม่ยอม
พระสารอิน ดูดพลังทั้งชีวิตของยายแก่หนังเหี่ยวนั่นมาแล้วหลิงเจียงเฉินอาจจะตามมาเมื่อไรก็ได้เราต้องรีบล้อมพลังผสานเข้ากับมรดกราชาดาบเพื่อเข้าสู่ขั้นอู่หวังสำนักห้าวเทียนด้านนอกตำหนักผู้อาวุโสใหญ่
ฮะ เฮ้ยหยุดนะแกเป็นใคร
หลีกไปข้ามาหาหลียุนเฟิง
อ๋อตรงนี้คือทางเข้าสำนักผู้อาวุโสใหญ่หากไม่ได้รับอนุญาตจะไม่มีใครเข้าไปได้ทั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้นแกจะตามหาศิษย์พี่ใหญ่หลียุนเฟิงไปทำไมฮะ
ก็แค่จะมาฆ่ามันทิ้งเท่านั้น
ฮะอะไรนะ
เฮ้อะไรนะ
<laughs> แกได้ยินที่มันพูดไหมอ่ะมันบอกว่ามันจะมาฆ่าศิษย์พี่ใหญ่โคตรตลกเลยอ่ะ
เฮ้ย ศิษย์พี่ใหญ่เป็นยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักห้าวเทียนกล้าดียังไงมาท้าทายไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เฮ้ยบางคนก็อวดดีเกินไปแบบนี้นี่แหละคิดจะมาเหยียบหัวศิษย์พี่ใหญ่ขึ้นไปแต่สุดท้ายก็ไม่รอดสักคนเฮ้ยนี่ก็ตามมาหาที่ตายอีกคนแท้ๆ อะอะอะไรกันเนี่ย แกแก
ขอเตือนด้วยความหวังดี ข้ากับหลียุนเฟิงนั้นมีแค้นส่วนตัวกันมานาน ถ้าไม่อยากตายก็ไปซะ
หลีเจียงเฉินใจกล้านักนะ
หืม
นับวันก็ยิ่งยโสโอหังขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงขั้นมาหาเรื่องท่านพี่ยุนเฟิงถึงที่นี่แล้วเหรอ
เจ้าอีกแล้วเหรอทำไมตอนนั้นยังโดนไปไม่พอเหรอ <laughs> มานี่ก็อยากจะโดนอีกรอบสินะ
น้อยแน่นี่เจ้าหลิงเจียงเฉินถึงที่นี่ยังไงก็เป็นจวนของผู้อาวุโสใหญ่ข้าไม่อาจยอมให้เจ้ามาทำตัวอวดดีที่นี่ได้ถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วล่ะก็
พูดมากน่ารำคาญไปซะ
อะไอ
เอ้ยไอ้เจ้าพวกขยะไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเสียเลย
ไอ้คนไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำน่ะมันแกต่างหาก
อะไรนะ
หลิงเจียงเฉินตายซะ
พางหุย มาต่อกันเป็นโดมิโนเลยนะไม่รู้เลยหรือว่ามันน่ารำคาญ พางหุยเอ๋ย ตอนนั้นข้าก็อุตส่าห์เห็นว่าเจ้าเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสถึงยอมไว้ชีวิตไปนี่เจ้ายังมาหาเรื่องกันอีกไม่เลิกคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าหรือยังไง
หลิงเจียงเฉินข้าเป็นถึงหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักห้าวเทียนตบะถึงขั้นอู่หลิงเด็กอย่างเจ้ากล้าพูดมาได้นะว่าจะฆ่าข้าฮะ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสคนอื่นขอไว้ข้าคงระเบิดพลังฆ่าเจ้าไปนานแล้ว
อ๋อเหรอ งั้นก็เคลียร์ให้มันจบวันนี้เลยละกัน
ข้าถือว่าเจ้ายินยอมแล้วนะ ฝ่ามือวังวนเปลวไฟสีม่วง
ถ้าข้าพางหุยไปตั้งแต่ตอนนั้นจะเป็นการเปลืองเลือดจักรพรรดิเกินไปแต่ตอนนี้ตบะของเรานั้นเป็นขั้นเจิงอู่แล้วข้าทิ้งซะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายใหญ่โต เฮ้ย เงาเลือดมีดข้างฟาดฟันถล่มนภา ตึกตันซี่ หืม ดวงจิตนี่มันหรือว่าใช่หลิงเจียนเฉินกับพางหุยทำไมสองคนนั้นถึงได้สู้กันอีกแล้วล่ะ ข้าจะไปดูละ เออเออครับ เฮ้ยพางหุยนะพางหุยต้องกล้าดีขนาดไหนถึงไปหาเรื่องกับหลิงเจียงเฉินเฮ้ยรนหาที่ตายชัดๆตำหนักสำนักห้าวเทียนสำนักห้าวเทียน หืม เจ้าสำนักห้าวเทียน ใครกำลังสู้ในเขตสำนักกันนะเออดวงจิตแบบนี้เหมือนจะเป็นหลิงเจียงเฉินกับพางหุยนะครับ
โอ้ย <laughs> ท่านเจ้าสำนักสู้กันเวลานี้ก็พอดีเลยไม่ใช่เหรอครับท่านจะได้ไปดูได้เห็นกับตาว่าหลิงเจียงเฉินนั้นเก่งแค่ไหน
เอ้ยงั้นเหรอ ไปสิไปดูด้วยกันเออครับเออครับ เอ้ย ข้าก็อยากจะรู้ว่าเจ้าเด็กที่ทุกคนพร้อมใจกันบอกว่าร้ายกาจกว่าหลียุนเฟิงนั้นจะมีดีสักแค่ไหนกันเชียวณตำหนักผู้อาวุโสใหญ่
<laughs> อาจารย์แต่ขั้นอูหลิงสูงสุดแล้วหรือเนี่ยเปลวไฟสีม่วงก็ฝึกจนเป็นขั้นสูงสุดแล้วเหมือนกันครั้งนี้หลิงเจียงเฉินตายจริงแบบไม่ต้องสงสัย <laughs> นนี่แก รับมือกับฝ่ามือวังวนของข้าได้งั้นเหรอ ละล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ระเบิดพลังไปหมดแล้วแต่ก็ยังแพ้กับหลิงเจียงเฉินไอ้สวะนั่น
ทางหุยเอ๋ยเดิมทีพวกเราก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันเลย แต่เจ้ากลับเอาฐานะผู้อาวุโสและตบะที่สูงส่งกว่ามาข่มไม่เลิกคิดว่าตัวเองดีเด่กว่าคนอื่นนักหรือไง เจ้าเดินเข้าสู่สายมารแล้วถ้าไม่รีบถอนตัวละทิ้งใจที่แค้นเคืองทำลายจิตมารนั่นทิ้งซะตบะของเจ้าจะหยุดอยู่ขั้นนี้ตลอดไป
อย่าหยุดขั้นนี้งั้นเหรอฮะ พอข้าแกทิ้งข้าก็จะได้ก้าวข้ามธรณีประตูไปอีกขั้นแล้ว
เฮ้ยว่าจะไว้ชีวิตแล้วเชียว
ย่า <laughs> แต่ให้แกเก่งแค่ไหนก็ตามก็หนีการโจมตีกระทันหันของข้าไม่ได้หรอก โดนเปลวไฟสีม่วงของข้าเข้าไปต่อให้แกเป็นเทพหรือมารก็ต้องตายแน่นอน
ปรมาจารย์หลิงถูกไฟสีม่วงซัดเข้าตัวแล้วเลอเอ้ยบ้าเอ้ย นี่นะเหรอคือผู้ที่มีพรสวรรค์ที่พวกแกพูดถึงไม่หยุดปากนะฮะ เออเฮ้ยเจ้าสำนักการต่อสู้ก็ยังไม่จบแต่กลับหันหลังให้ศัตรูประมาทเลินเล่อไม่สมคำคุยเลยนี่หวะ